ช่วงนี้นะคะไม่ค่อยได้ให้น้องไก่กินผักโสมไทยเลยค่ะนึกขึ้นได้นะคะ ก็เลยมาเก็บผักโสมไทยหลังสวนให้น้องไก่ได้กินกันเลยค่ะเก็บนานนะคะ
ไม่ได้
ผักโสมไทยก็ยังงามเหมือนเดิมค่ะเพราะช่วงหลังๆแหนแดงงามนะคะน้องมดก็ให้น้องไก่กินแหนแดงทุกวันเลยค่ะลืมนึกไปเลยนะคะ
ค่ะ
ว่าผักโสมไทยก็เป็นของโปรดน้องไก่อีกอย่างหนึ่งเก็บมาได้เต็มกะละมังเลยค่ะเดี๋ยวน้องมดจะไปสับผสมกับหัวอาหารให้น้องไก่ได้กินกันเลยค่ะผักโสมไทยนี้ที่น้องมดเอามาให้น้องไก่กินนะคะเพราะว่าน้องมดเห็นคุณแม่ค่ะ
เก็บ ค่ะ
เคยเก็บไปต้มจิ้มน้ำพริกกินน้องมดก็เลยคิดว่าคนกินได้นะคะ
กิน
ไก่ก็จะต้องกินได้เหมือนกันค่ะ ก็เลยลองเก็บมาให้น้องไก่กินน้องไก่ชอบมากๆเลยส่วนมะละกอสุกลูกนี้นะคะน้องมดจะไม่เก็บค่ะเดี๋ยวเก็บเอาไว้ให้น้องกระรอกได้กินแบ่งๆกันกินค่ะ
เลย เป็น
เมื่อสับผักโสมไทยเสร็จนะคะน้องมดก็จะทำการคลุกเคล้ากับหัวอาหารไปเลยค่ะซึ่งน้องๆไก่แต่ละตัวนะคะ
ค่ะ
พร้อมที่จะกินกันแล้วเวลาน้องมดจะให้อาหารน้องไก่นะคะ
แล้ว
ก็ต้องรีบเดินแล้วก็ระมัดระวังมากๆค่ะ กลัวเหยียบน้องไก่บางครั้งก็แอบเหยียบขาน้องไก่นะคะ
แต่
แล้วก็ขอโทษไปค่ะ ไม่ได้ตั้งใจค่ะ ให้เสร็จโรงเรือนหนึ่งแล้วนะคะน้องมดก็จะมาทำการผสมแล้วก็เอาไปให้อีกโรงเรือนหนึ่งต่อเลยค่ะที่น้องมดสังเกตนะคะ
จาก
น้องไก่อะค่ะ จะแย่งกินผักโสมไทยก่อนอาหารเลยไก่ชอบพืชผักผลไม้กันมากๆน้องมดเองนะคะ
น้อง ซึ่ง
ถ้ามีเวลาก็จะหามาผสมอาหารให้กับน้องไก่อยู่ตลอดให้อาหารทั้งสองโรงเรือนเสร็จเรียบร้อยนะคะ
ให้
ก็แวะมาเก็บไข่น้องไก่กันหน่อยเก็บไปช่วงเช้าบ้างแล้วนะคะ
มี
ช่วงเย็นก็จะเก็บเหลือแค่ตะกร้าเดียวนี่นะคะน้องมดก็จะมาเติมน้ำให้กับน้องไก่ตามจุดต่างๆ
แล้ว ทุกครั้ง
ที่เติมน้ำนะคะ น้องมดก็จะล้างทำความสะอาดถังน้ำอย่างสะอาดเลยค่ะถังน้ำต่างๆนะคะ
ค่ะ
ก็จะมีผลต่อสุขภาพน้องไก่ด้วยนี้นะคะ
น้ำ
เราก็จะวางตามจุดต่างๆ เพื่อให้เพียงพอกับน้องเรียบร้อยน้องไก่ก็ใกล้จะเข้านอนกันแล้วค่ะ
เสร็จ